กินร้านลับๆ เอ่อ บุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อพุทธมณฑลสายหนึ่งซอยเก้านะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นเมนูเนื้อ อันนี้เนื้อเอ็นเอ็น
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เนื้อตุ๋นป๊าป๊าชอบ อันนี้ก็จะเป็นหนังวัว อันนี้แผนกเนื้อ อันนี้ก็จะเป็นสาม
อันนี้อะไรนะ
สามผ้าขี้ริ้ว อันนี้ผ้าขี้ริ้ว อันนี้ก็เป็นตับ ม้าม เนื้อ ลูกชิ้น แล้วก็เนื้อสด เขาก็ให้ลวกเองด้วยนะ อันนี้จะเป็นหม้อน้ำซุปกำลังเดือด ลวกเอง เป็นบริเวณร้าน กินไม่หมดปรับหนึ่งพันบาท อันนี้เขาจะแยกฝั่ง นี่เป็นตับ อันนี้เคาน์เตอร์คิดเงิน มาดูไก่ได้ไหมอ่ะ นี่จะเป็นไก่นะลวกเส้นให้ด้วย นี่จะเป็นไก่ ไก่ ปีกไก่ น่ากินเนาะ ปีกไก่
อืม
อืม
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นเอ่อกระดูกอ่อน คอ อันนี้น่าจะเป็นเอ็นไก่นะ เอ็นข้อไก่ กึ๋น
อันนี้คอเหรอ
อืม แล้วก็ตับ
ตูดนี่ ตูดไก่
ไม่มีแทง เลือด แล้วก็เป็นมะระ แล้วก็นี่หม้อน้ำซุปเบลเลอร์ อันนี้น่าจะเป็นหม้อน้ำซุปไก่ แล้วก็ดูวิวนะ อันนี้คือวิวริมน้ำ อันนี้น่าจะเป็นโซนฝั่งกินก๋วยเตี๋ยวไก่ มีโอกาสดีคนยังไม่เยอะ เพราะว่ายังไม่เที่ยง แล้วเขาก็จะมีเครื่องปรุงให้ด้วย
เขาไม่ได้มีขานะ
อืมแพงใช่
ไม่ได้เกี่ยว
เอ้า เขาก็ไม่เอาอะ คนก็เริ่มมาแล้ว ใครจะมากินต้องจ่ายเงินก่อน แล้วจะเป็นแผนกไหนก็ค่อยกินนะ อันนี้สุกยังคะ ยังไม่สุกใช่ไหม ขนมถ้วย หายยัง อืม ตามหมึกไป
ไม่เห็นมีอะไรเลยมีแต่เส้น
บุฟเฟ่ เอาก็มันยังไม่มีเนื้อไหมเนี่ย
ยกเนื้อขึ้นมาโชว์หน่อย
อืม อะไรนะ ม้าม เนื้อเนื้อเนื้อสด ชิ้น เอ่อ ข้อแล้วก็นี่ ผ้าขี้ริ้ว ชิมก่อนชิม อืมเผ็ด เอานี้นะ เอ็น อืม เปื่อย ผ้าขี้ริ้ว กรุบกรับ ม้าม เขาให้เป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะใหญ่ๆเลย อร่อย อันนี้เป็นถ้วยที่สองแล้ว
มีอะไรมั่งอะโชว์
ไปเอาคอไก่มา แล้วก็ ม้ามชิ้นเบ้อเร่อเลย นี่ ผ้าขี้ริ้วสดๆลวก แล้วก็ตับ ตับตับพันผ้าขี้ริ้ว มีอะไรอีกอะ วันนี้อันนี้ไม่เอาลูกชิ้นนะอันนี้เนื้อตึเนื้อเปื่อย แล้วก็มีนี่ผ้าขี้ริ้วเปื่อย เอ็นอยู่ไหนนะเมื่อกี้เอ็น เอ็นอาชิมแบบว่าถ่ายเขาพร้อมกิน อันนี้เอ็น อืม อืมผ้าขี้ริ้ว ของจริง เน้นๆ อืม อืมไม่ใช่ผ้าขี้ริ้วดิ
อ่า อืม
มาเปิด
แล้วหมดชามหมดแล้วนะ
ซับ
เคี้ยวก่อนไหม
ไม่เกี่ยวกินเลย เลย ฟ้าน้ำแกงไก่ไม่ร้อนอ่ะ